เรื่องของผี ช่องต้องมนต์ ตอนผีกระหัง ผีกระหัง หรืออีกชื่อหนึ่งเรียกว่ากระหาง เป็นผีตามความเชื่อของคนไทย และเป็นผีผู้ชายคู่กับผีกระสือ ซึ่งเป็นผีผู้หญิง โดยเชื่อกันว่าผู้ที่เป็นผีกระหังนั้นจะเป็นผู้ที่มีอาคมแก่กล้า หรือผู้เล่นไสยศาสตร์มนต์ดำ เมื่ออาคมแก่กล้าและไม่สามารถควบคุมได้ ก็จะถูกของเข้าตัว กลายเป็นผีกระหังไป ตามคติความเชื่อเรื่องผีกระหังนั้น มีขึ้นมาตั้งแต่สมัยโบราณกาล ผีกระหังจะบินได้ในเวลากลางคืน โดยจะใช้กระด้งฟัดข้าวติดกับแขนแทนปีก และใช้สากตำข้าวหรือสากกระเบือผูกติดกับขาแทนหางหรือขา มักออกหากินของโสโครกเช่นเดียวกันกับผีกระสือนั่นหนา เรื่องของผีกระหังไม่ค่อยมีใครรู้เรื่องของมันมากนัก เห็นจะเป็นเพราะไม่ค่อยมีใครพบเห็นนั่นเอง แต่หากสังเกตรูปร่างของมันก็คล้ายๆคนเรานี่แหละ แต่จะมีหางอยู่ที่ก้น และเป็นผีที่หวงก้นมาก ไม่ยอมให้ใครมาลูบก้นเล่น เพราะกลัวว่าจะถูกจับผิด คำถูกหางของมันเข้า และจะรู้ว่ามันคือกระหังนั่นเอง ข้อที่แปลกอย่างหนึ่งก็คือ แม้ว่ามันจะมีหางอยู่แล้ว ก็ยังใช้สากต่างหางอีกนะ บางทีหางเดิมของมันอาจจะมีขนาดสั้นไป ก็ไม่สามารถทราบได้ ว่าแต่ท่านผู้ฟังเคยพบผีกระหังหรือไม่